ลูกสาวตอนนี้ก็เอ่อใช่ค่ะมีคนแบบว่าเห็นว่าเกือบอีกสองเซนเนี่ยจะเท่าซินดี้แล้วนะคะก็เอ่อตอนนี้จะเป็นนักกีฬาว่ายน้ำก็แข่งแบบระดับชาติ แล้วก็จะมีมีแวบมาเดินแบบถ่ายแบบบ้าง คือน้องก็ชอบเหมือนกัน แต่ก็เรียนกับว่ายน้ำเป็นหลักก่อน แล้วก็ถ้าว่างก็จะมาเดินแบบค่ะ อยากให้เป็นตัวแทนประเทศไทยค่ะ อันนี้ก็ตั้งเป้าไว้แต่ก็ต้องดูก่อนเพราะน้องจะน้องจะเด็กสุดในรุ่น ลูกชายเนี่ยสิคะลูกชายจะมีความเป็น entertainer มาก มาก ถึงมากที่สุดเลยค่ะ ตอนนี้ก็จับไปร้องเพลง แล้วก็เอ่อตอนนี้มีไปบินไป แอล เอ ด้วย อาจจะแบบ casting งานอะไรอย่างเงี้ยที่นู่นต้องดูก่อนค่ะ ถ้าได้งานอะไรอย่างเงี้ยก็จะไปค่ะ พี่อาจจะชอบเป็นนางแบบ ส่วนน้องก็จะเป็นแบบสายเฮสายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็ดูน้องยังเด็กอยู่ค่ะ แต่ว่าเราก็มีหน้าที่ support เต็มที่ค่ะ ถ้าหนูชอบแม่จะดัน อ่ะโอเค